การสนับสนุนจากทรัมป์ทำให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐพุ่งสูง และบิตคอยน์เข้าสู่ Ride the Wave กระแส เอ็น เอฟ ที ได้ดึงดูดเงินจากสถาบัน Ethereum จะสามารถครองตลาดในปี สองพันยี่สิบห้า ได้หรือไม่ การระเบิดทำให้เกิดเทรนด์แต่ตลาดยังคงสงบนิ่ง สกุลเงินดิจิตอลยังคงมั่นคง กฎระเบียบของสกุลเงินดิจิตอลมีความแตกต่างกัน สหรัฐเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ในขณะที่จีนยืนหยัดได้อย่างมั่นคง อีลอน มัสก์จะเลือกโซลานาสำหรับการเปิดตัวโทเค็นของเขาหรือไม่ โซลานาจะสามารถพลิกสถานการณ์และโค่น Ethereum ได้ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ ในปี สองพันยี่สิบห้า โซลานาอาจต้องเผชิญกับความท้าทายและเดินหน้าจนมั่นคงจนแซง Ethereum ได้ ในสนามรบคริปโตปี สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวไหนจะกลายเป็นเครื่องพิมพ์เงิน แม้เหรียญมีมจะร้อนแรง แต่ เอ ไอ ยังคงเหนือกว่า Layer ทู ที่ผลการดำเนินงานตกต่ำจะต้องพลิกสถานการณ์อย่างไร วัดโลกใหม่ด้วยสกุลเงินคริปโต ค้นพบเคล็ดลับการสร้างความมั่งคั่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา แล้วมาค่อยๆพัฒนาความมั่งคั่งของคุณไปพร้อมกัน วันศุกร์ที่ สาม มกราคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ BitcoinTV กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ โดยมีผู้สนับสนุนหลักคือ เอ็ม เอฟ ที Your Talent Our Investment Unlimited Gains ก่อนอื่นครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันดีกว่า เมื่อวานนี้ครับดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐหรือ ดี เอ็กซ์ วาย พุ่งขึ้นไปอีกครั้งและได้แตะระดับที่ หนึ่งร้อยเก้า ซึ่งเป็นจุดสูงสุดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง โดยเพิ่มขึ้นถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว นับตั้งแต่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ โดยได้แสดงแนวโน้มคล้ายคลึงกับปี สองพันสิบหก ภายใต้นโยบายของทรัมป์และการคาดการณ์ที่เกิดขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ดอลลาร์มีแนวโน้มจะแข็งค่าขึ้นอีก ซึ่งอาจจะสร้างแรงกดดันต่อบิตคอยน์ บิตคอยน์ครับอาจจะร่วงลงไปแตะระดับแนวรับที่ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งคิดเป็นการลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากราคาปัจจุบัน หากแนวโน้มขาลงยังคงดำเนินต่อไปครับ แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย ดอลลาร์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ บิตคอยน์ได้หลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยที่ ห้าสิบ วัน ส่งสัญญาณการปรับฐานระยะกลางครับ โดยอย่างไรก็ตาม indicator อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มขาขึ้นในระยะยาว การปรับตัวลงในช่วงต้นปีใหม่นี้ครับ อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าซื้อครับ ดัชนี Coinbase Premium สะท้อนถึงส่วนต่างราคาของ Bitcoin บนแพลตฟอร์ม Coinbase เมื่อเทียบกับตลาดโลก ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ความเชื่อมั่นและความเปลี่ยนแปลงในความต้องการของตลาด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ดัชนีลดลงแตะติดลบ ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์ เนื่องจากความไม่แน่นอน และลดลงต่อเนื่องจนถึงติดลบ ศูนย์จุดสองสามเจ็ด ในช่วงสิ้นปี ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ สิบสอง เดือนครับ ตลาด Bitcoin กำลังเผชิญกับการลดลงในช่วงสิ้นปี ท่ามกลางสภาพคล่องที่ต่ำ โดยแรงกดดันในการขายจากตลาดสหรัฐ เป็นปัจจัยหลักครับที่ดึงดัชนีให้ต่ำลง สถานการณ์นี้บ่งบอกถึงความต้องการจากสถาบันที่ไม่เพียงพอครับ และความระมัดระวังในกลุ่มนักลงทุน หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับในสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจมหภาค หรือความสนใจจากผู้ซื้อ การฟื้นตัวของ Bitcoin ในระยะสั้นอาจต้องเผชิญกับความผันผวนและความท้าทายที่เพิ่มขึ้น การพูดคุยเกี่ยวกับ Ethereum เริ่มมุ่งเน้นไปที่โอกาสการทะลุราคาขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ข้อมูลจาก CryptoSlam ครับระบุว่ายอดขาย เอ็น เอฟ ที ในเดือนธันวาคม มีมูลค่ารวมประมาณ แปดร้อยแปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์ โดยที่ Ethereum ครับครองสัดส่วนถึง ห้าสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านดอลลาร์ ทำให้เป็นผู้นำในตลาดครับ ในขณะที่ เอ็น เอฟ ที บนเชนของ Bitcoin มีสัดส่วนอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งอยู่ในอันดับที่สองครับ การยอมรับจากสถาบันการเงินที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าสู่ Ethereum อี ที เอฟ ในสหรัฐ กำลังผลักดันความคาดหวังของตลาดให้สูงขึ้น หลายสถาบันครับคาดการณ์ว่ายอดเงินไหลเข้าสุทธิใน Ethereum อี ที เอฟ อาจสูงถึง หนึ่ง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า นอกจากนี้กิจกรรมการซื้อขายที่คึกคักในโครงการอย่าง Bitmap Punks ที่เคยให้ค่าธรรมเนียมแก๊สของ Ethereum พุ่งสูงถึง ห้าสิบสี่ กวยในวันเดียว และมีการใช้ค่าธรรมเนียมมากกว่า สี่ ล้านดอลลาร์ในเวลาเพียงแค่ สิบหก ชั่วโมง ข้อมูลเหล่านี้ครับชี้ให้เห็นถึงระบบนิเวศที่มีชีวิตชีวาของ Ethereum ซึ่งเป็นแรงสนับสนุนที่สำคัญต่อโอกาสในการพุ่งขึ้นของราคาในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากเราเกี่ยวกับการพัฒนาในวงการคริปโต บล็อกเชน และการขุดเหรียญในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับปีใหม่ยังเริ่มไม่ทันไรครับ แต่สหรัฐก็เริ่มสร้างความฮือฮาด้วยเหตุการณ์เด่นๆ ที่ทำให้คนพูดถึงหลังจากความวุ่นวายในนิวออร์ลีนส์ครับ ลาสเวกัสก็ขอแย่งซีนไปเต็มๆ นอกโรงแรมของทรัมป์ครับ เทสลาไซเบอร์ทรัคได้เกิดการระเบิดที่ไม่คาดคิด ทำให้คนขับครับได้รับบาดเจ็บสาหัส และมีผู้ยืนอยู่ใกล้ๆได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แม้การระเบิดครับจะไม่ได้แพร่หลายไปมาก แต่การกำหนดเป้าหมายที่โรงแรมของทรัมป์ทำให้ทุกคนต้องมึนงงครับ
หลังจากเหตุการณ์นี้ ซี อี โอ ของ Tesla Elon Musk ได้แสดงความคิดเห็นใน X โดยระบุว่าทีมงานกำลังให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการสอบสวนข้อมูลจาก Telemetric แสดงให้เห็นว่ารถยนต์ทำงานได้ตามปกติ และเหตุการณ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Cybertruck เขากล่าวติดตลกว่าผู้ร้ายเลือกรถผิดรุ่น โดยเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เจเรมี ชวาร์ตได้กล่าวว่า ณ ขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับการโจมตีของผู้ก่อการร้าย หรือการโจมตีในนิวออร์ลีนส์ การประเมินเบื้องต้นชี้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยลำพัง และไม่เป็นภัยคุกคามต่อสาธารณะในขณะนี้
ตำรวจยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แต่มันยังคงเต็มไปด้วยความสงสัยครับ ซึ่งได้จุดประกายทฤษฎีต่างๆ ในหมู่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบางรายครับ คาดเดาว่าอาจจะเป็นการสมรู้ร่วมคิดทางการเมืองที่มุ่งเป้าไปที่ทรัมป์ เนื่องจากเขาครับมักจะอยู่ในจุดศูนย์กลางของความสนใจ คนอื่นๆก็ได้ล้อเลียนว่าการระเบิดนี้อาจจะเป็นของขวัญปีใหม่ของเทสลาให้กับทรัมป์ บางคนก็เชื่อว่ามีความเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างเทสลากับสกุลเงินดิจิทัล โดยเฉพาะบิตคอยน์ เนื่องจากการทำธุรกรรมของอีลอน มัสก์ที่มักมีอิทธิพลต่อราคาของสกุลเงินดิจิทัล หากเหตุการณ์นี้ครับทำให้เทสลาถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบ มันอาจจะมีผลกระทบต่อชื่อเสียงของบริษัทในวงการสกุลเงินดิจิทัล และอาจจะส่งผลกระทบต่อสกุลเงินดิจิทัลที่เกี่ยวข้องอีกด้วย
หลังจากเหตุการณ์ระเบิดสกุลเงินดิจิทัลใหม่ในกลุ่ม สิบ อันดับแรก ส่วนใหญ่มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อย บิตคอยน์เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และทำราคาพุ่งขึ้นเหนือ เก้าหมื่น มื่นหกพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาวันนี้ Ethereum มีการเปลี่ยนแปลงราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ ขณะที่ Dogecoin ทะลุผ่านระดับ ศูนย์จุดสามสี่ ดอลลาร์ และมีการเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งบ่งชี้ว่าจากเหตุการณ์นี้มีอิทธิพลโดยตรงต่อตลาดสกุลเงินดิจิทัลนั้นมีจำกัด
เหตุการณ์นี้ครับส่งผลกระทบต่อความคิดเห็นสาธารณะและอารมณ์ของผู้คนเป็นหลัก โดยมีผลกระทบต่อตลาดคริปโตโดยตรงค่อนข้างจำกัด อย่างไรก็ตามครับอิทธิพลของทรัมป์และมัสก์ต่อสกุลเงินดิจิทัล โดยเฉพาะ Dogecoin ก็ไม่ควรถูกมองข้าม หลังจากที่ทรัมป์ครับกลับเข้าสู่การเมือง สัญญาณบวกของเขาที่มุ่งส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ และดึงดูดผู้เลือกตั้งรุ่นใหม่ อาจเป็นประโยชน์ต่อสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Dogecoin โดยในขณะเดียวกันครับมัสก์ในฐานะ King โอ จี Promoting Dogecoin ก็ทำให้เกิดความผันผวนของราคาเมื่อเขาแสดงความคิดเห็นบนโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Musk Coin หรือจะเป็นการสนับสนุนการชำระเงิน เขาได้เสริมความเชื่อมั่นครับและดึงดูดความสนใจให้กับ Dogecoin อย่างต่อเนื่อง การผสมผสานระหว่างทรัมป์และมัสก์ครับในเชิงนโยบายและอิทธิพลของโซเชียลมีเดียได้เพิ่มพูนมูลค่าตลาดของ Dogecoin ครับและอาจจะยังคงเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญในอนาคตสำหรับนักลงทุนครับหากคุณพลาด Bitcoin ในราคา สามหมื่น ดอลลาร์หรือ Ethereum ที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์อย่าพลาด Dogecoin ที่ต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ครับเมื่อเครื่องขุด Dogecoin สามารถให้ผลตอบแทนรายวันที่สูงได้ถึง สิบ เท่าสำหรับ หนึ่ง เครื่อง ใครจะรู้ครับว่านี่อาจเป็นความลับของความมั่งคั่งในอนาคต ปีใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และสหรัฐอเมริกาก็ได้ต้อนรับสภาคองเกรสชุดใหม่ พร้อมกับประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้งอย่างโดนัลด์ทรัมป์ ในระหว่างการหาเสียงของเขาครับคำสัญญาของทรัมป์เกี่ยวกับอุตสาหกรรมสกุลเงินดิจิทัลทำให้ผู้บริหารหลายคนในวงการคริปโต มีความหวังว่าจะเกิดการปฏิรูปอะไรขึ้นบ้าง ก่อนหน้านี้ครับภายใต้การนำของแกรี่ เกนสเลอร์ เอส อี ซี ได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายกับบริษัทต่างๆ เช่น Ripple และ Coinbase สจวต อัลเดโรนีหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของ Ripple ได้แสดงความหวังบนแพลตฟอร์ม X ว่า เอส อี ซี จะชี้หลักการกำกับดูแลในปีนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในประเด็นที่ว่าโทเค็นไม่ใช่หลักทรัพย์ ในขณะเดียวกันครับสหรัฐยังคงต้องยอมรับ Bitcoin ในขณะที่จีนครับดูเหมือนจะมีความเข้มงวดมากขึ้น
ตามรายงานจาก South China Morning Post จีนได้เข้มงวดกับการควบคุมสกุลเงินดิจิทัลด้วยมาตรการใหม่ๆ โดยสำนักงานการบริหารการแลกเปลี่ยนเงินตราของจีนหรือเซฟได้เพิ่มการตรวจสอบกิจกรรมการซื้อขายคริปโตข้ามพรมแดนที่ผิดกฎหมาย และยังเสริมความรับผิดชอบของธนาคาร ในการรายงานธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงในการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ตั้งแต่มาตรการการตรวจสอบไปจนถึงการจัดตั้งระบบ กฎระเบียบใหม่มุ่งเน้นการเสริมสร้างการควบคุมอย่างครอบคลุม กฎเหล่านี้ยังห้ามไม่ให้สถาบันการเงินจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลและกิจกรรมการขุดคริปโต แม้ว่าจะมีมาตรการเหล่านี้ แต่ฉางเผิงเจ้า อดีต ซี อี โอ ของ Binance ได้กล่าวว่า จีนอาจนำกลยุทธ์การสำรองบิตคอยน์มาใช้ในอนาคต เขาได้กล่าวในงานบิตคอยน์สำหรับตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือว่า จีนอาจดำเนินนโยบายที่เกี่ยวข้องได้อย่างรวดเร็วหากตัดสินใจทำเช่นนั้น
จีนและสหรัฐอเมริกาครับมีแนวทางที่แตกต่างกันในการกำกับดูแลสกุลเงินดิจิทัล แต่เป้าหมายสูงสุดยังคงเหมือนกันครับคือการบริหารความเสี่ยงเพื่อส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน ในสหรัฐอเมริกาครับเจ้าหน้าที่กฎหมายของ Coinbase อย่าง Paul Grewal ยังคนอื่นๆ ได้สนับสนุนให้ศาลสูงสุดครับพลิกคำตัดสินของทฤษฎีเครอน ที่อาจจะมีผลกระทบกับอำนาจการกำกับดูแลของ เอส อี ซี โดยในขณะเดียวกันครับการเปลี่ยนแปลงผู้นำของ เอส อี ซี หรือ ซี เอฟ ที ซี อาจส่งผลกระทบต่อทิศทางของคดีที่กำลังดำเนินการอยู่ ผู้บริหารในอุตสาหกรรมคริปโตของสหรัฐครับกำลังติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด โดยในขณะเดียวกันครับจีนยังคงรักษาจุดยืนแบบเข้มงวดต่อสกุลเงินดิจิทัล เหรียญมีมเช่น Go Peanut และ Egg ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการบน Binance ซึ่งกระตุ้นให้เกิดคลื่นความตื่นเต้นใหม่ๆ บนระบบนิเวศของ Solana ตามข้อมูลจาก Blockworks Research ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมรายวันบนบล็อกเชนของ Solana ได้แซงหน้า Ethereum หลายครั้ง โดยมีรายได้เกิน สิบ ล้านดอลลาร์ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ความนิยมที่เพิ่มขึ้นของเหรียญมีมครับได้ดึงดูดการไหลเข้าของเงินทุนอย่างมากทำให้ Solana ครับกลายเป็นระบบนิเวศที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดในวงการ ในขณะที่ตลาดกระทิงปี สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะสิ้นสุด นักลงทุนสถาบันครับและนักวิเคราะห์กำลังทำนายแนวโน้มตลาดสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า รายงานจาก Blockworks ระบุว่าบริษัทการลงทุนอย่าง Lightspeed ได้เผยแพร่การคาดการณ์ที่สำคัญครับเกี่ยวกับ Solana หลายข้อเลย
Lightspeed ได้ระบุว่าด้วยการประมวลผลที่รวดเร็วและค่าธรรมเนียมที่ต่ำ Solana อาจกลายเป็นเชนที่ได้รับความนิยมสำหรับ X Token โดยมีมูลค่าตลาดที่อาจเกิน สองหมื่น ล้านดอลลาร์ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าจะยังตามหลัง Ethereum ที่มีมูลค่าตลาด หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านดอลลาร์อยู่มากก็ตาม ในขณะที่คาดว่า อี ที เอฟ Spot ของ Solana จะได้รับการอนุมัติในปีนี้ Lightspeed เชื่อว่าความน่าสนใจของมันจะจำกัด เนื่องจากนักลงทุนมีแนวโน้มที่จะซื้อผ่านกระเป๋าเงินหรือการแลกเปลี่ยนแบบ On-chain มากกว่าการซื้อผ่านบัญชีเกษียณ
The price sort of tops out at this level. And then the E T H accelerates as sort of the um, improvements on the costs of L twos renting block space to secure themselves on the E T H chain has gone much cheaper. Therefore, more flow can go through L twos, and the price is obviously more competitive with the monolithic Solana architecture, right? That's the thesis and the hypothesis.
นอกจากนี้ แอล ที ซี เอ็กซ์ อาร์ พี และ เอช บี เอ อาร์ น่าจะได้รับการอนุมัติจาก เอส อี ซี ก่อน และการไหลเข้าของเงินทุนเริ่มใน อี ที เอฟ ของ Solana อาจไม่เท่ากับ สามจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ที่เห็นจาก อี ที เอฟ ของ Ethereum ในขณะนี้เหรียญมีมเป็นแหล่งหลักของปริมาณการซื้อขายสำหรับ Solana แต่ในอนาคตอาจถูกบดบังด้วยการใช้งาน เอ ไอ
แม้จะเผชิญกับการขัดข้องครับและการวิจารณ์อยู่บ่อยครั้งในช่วง สี่ ปีแรก แต่บางคนครับก็ได้คาดการณ์ไว้ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Solana จะไม่หยุดการทำงานใหญ่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นของตลาดครับเกี่ยวกับการทะลุขึ้นของมัน ในปีที่ผ่านมาครับสโลแกนที่ว่า Solana เหนือกว่า Ethereum ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และจริงๆแล้วระบบนิเวศของมันแตกต่างจากของ Ethereum อย่างชัดเจน ในขณะที่ Vitalik ครับผมและมูลนิธิของ Ethereum ได้ปฏิเสธเหรียญมีมและโทเค็นอย่างชิบะ แต่ Solana ครับกลับยอมรับวัฒนธรรมเหรียญมีม พร้อมกับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดยแนวโน้ม อี ที เอฟ ที่กำลังมาแรง Solana ในปี สองพันยี่สิบห้า อาจสร้างเซอร์ไพรส์ที่เราต่างไม่คาดคิดได้จริงๆครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเป็นปีประวัติศาสตร์ของ Bitcoin โดยที่ Wall Street และการกลับมาของรัฐบาลทรัมป์ในอนาคตได้ขับเคลื่อนความเจริญรุ่งเรืองของการลงทุนในคริปโต อย่างไรก็ตามครับแนวโน้มที่ทำกำไรได้มากที่สุดในปีนี้คือ เอ ไอ ครับ โดยมีการเติบโตเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันสูงถึง สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่เหรียญมีมตามมาด้วยผลตอบแทนที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความสามารถในการทำกำไรจาก เอ ไอ และเหรียญมีมสูงกว่ากระแสคริปโตอื่นๆอย่างมาก โดยสามารถทำกำไรได้มากกว่าคู่แข่งเกิน สอง เท่า
ในเดือนมีนาคมแนวโน้มเหรียญมีมนำหน้ากลุ่มด้วยผลตอบแทนจากคริปโตที่พุ่งสูงจาก เก้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามหลังจากทำสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ที่ สามพันสองร้อยสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ราคาของเหรียญเริ่มลดลงเมื่อความกระตือรือร้นของตลาดเย็นลง ในทางกลับกันเหรียญ เอ ไอ ฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งจนถึงปลายปี โดยผลกระทบแทนกระโดดจาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปถึง สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทรัพย์สินในโลกจริง หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ มาเป็นอันดับ สาม ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ยรายปีที่ แปดร้อยสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ทำได้ถึง สามร้อยหกสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน ผลการดำเนินงานของมันได้คงที่ในช่วง หก เดือนถัดมา
ในปี สองพันยี่สิบสี่ ผลตอบแทนจากแนวโน้ม Layer หนึ่ง DePIN และ DeFi อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่คล้ายคลึงกับ Bitcoin ครับ โดยที่ DeFi ทำกำไรต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของ Bitcoin อีกด้วย กล่าวคือการถือ Bitcoin ครับอาจให้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับแนวโน้มต่างๆ ในขณะที่ GameFi ครับและ Layer ทู มีประสิทธิภาพที่แย่ที่สุด โดย Layer ทู ครับมีแนวโน้มเดียวที่ประสบกับการขาดทุน โดยมีอัตราผลตอบแทนที่ติดลบ ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มสิทธิ์อันดับแรกของเหรียญ Layer ทู จำนวน เจ็ด เหรียญประสบกับการขาดทุนครับ โดยมีการขาดทุนอยู่ที่ช่วง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยการเติบโตของโครงการ Layer ทู ที่ยังคงเพิ่มขึ้น คงต้องรอดูต่อไปครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะเกิดการฟื้นตัวขึ้นได้หรือไม่
ในช่วง สี่ วันที่ผ่านมา จำนวน Account ที่ใช้งานประจำวันบนบล็อกเชน Base เพิ่มขึ้นจาก แปดแสนสามหมื่นสองพัน เป็น สาม ล้าน Account ซึ่งเพิ่มขึ้น สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มขึ้นนี้ทำให้เกิดสถิติใหม่สำหรับเครือข่ายนับตั้งแต่เปิดตัว ซี อี โอ ของ Binance Richard Teng ได้ประกาศในโซเชียลมีเดียว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะกลายเป็นปีที่น่าทึ่งสำหรับอุตสาหกรรมคริปโตและ Binance การเริ่มต้นปีด้วยการบรรลุเป้าหมายด้านกฎระเบียบระดับโลกครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ตามข้อมูลจากดูน การนำบล็อกเชนมาใช้งานในปี สองพันยี่สิบสี่ มีระดับที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีการทำสถิติใหม่ทั้งในด้านปริมาณการทำธุรกรรมและจำนวนการทำธุรกรรม ตามรายงานจาก CoinDesk ญี่ปุ่น บริษัทที่พัฒนาและบริหารโรงแรม Meta Planet วางแผนที่จะเพิ่มจำนวนบิตคอยน์ที่ถือครองให้ถึง หนึ่งหมื่น เหรียญภายในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมุ่งหวังที่จะติดอันดับ สิบ อันดับแรกของบริษัทที่ถือครองบิตคอยน์มากที่สุดในโลก บล็อกกำเนิดของบิตคอยน์ที่ถูกขุดโดยซาโตชิ นาคาโมโตะ ในวันที่ สาม มกราคม สองพันเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีห้าวินาทีตามเวลาในกรุงปักกิ่ง ซึ่งบล็อกแรกได้รับรางวัล ห้าสิบ บี ที ซี จนถึงวันนี้บิตคอยน์ได้ผ่านเวลาไปแล้ว สิบหก ปี โดยมีความสูงของบล็อกรวมทั้งหมดอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบหก
เอาล่ะครับ และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับ หากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตาม หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นสมาชิกของเราเพื่อรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ มาเพิ่มความมั่งคั่งให้กับตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ